โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีอัปเดตของ Toilet Tower Defense นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปอัปเดตนะครับ ก็จะมีอันนี้ครับ เป็น Star Pass นะครับ แล้วก็จะมีกล่องนะครับ กล่องกระต่ายนะ มี Epic Legendary Mythic แล้วก็ Godly นะครับ โอเคนะ ก็จะมี quest ให้เราทำนะครับ เนี่ยจะมี quest เราทำนะครับ แล้วก็จะมี Star Pass นั่นเองนะครับ ให้เราได้สะสมเอานะครับ ก็อัปเดตนี้ก็จะเหมือนอัปเดตฮาโลวีนเลยนะครับ ก็ใครอยากได้ตัวเนี่ยก็มีขั้นที่ 25 นะครับ แล้วก็ขั้นที่ 50 เลยนะครับ เป็นตัวแดงนะครับ เป็นตัวแดงนะ ก็จะทำ quest นะครับ ก็สามารถซื้อ boost ได้นะครับ ซื้อเพชรได้ครับ เหมือนอัปเดตฮาโลวีนเลยนะ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะลงให้ดูนะครับ ว่าลงแล้วได้อะไรบ้างนะครับ ก็มันจะมีโหมดใหม่ด้วยนะครับ เป็นด่านกระต่ายนะครับ เป็นด่านอีเวนต์นะครับอีสเตอร์นะ โอเคครับตัดไปเลยนะ ด่านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้อัดนะ ผมถ่ายแต่รูปนะครับ ลืมอัดนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็เราเข้าไปในด่านแล้วนะครับ อันนี้คือผมเล่นกับเพื่อนนะ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ด่านก็ประมาณนี้เลยนะ ก็แนะนำให้เล่นกับเพื่อนนะครับ จะได้เร็วๆนะ ก็ด่านนี้มี 60 wave นะครับ ผมก็ว่ายากยากใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็รับชมต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวปรับคูณ 2ให้ครับ
Trust me, I'll give it a chance now. Take my hand, stop and the man in the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too
ก็โอเคนะเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ใกล้จบเลยนะครับ
Put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. I'm in love with your
ก็โอเคนะครับก็เว็บนี้เป็นเว็บสุดท้ายนะครับ บอสก็ออกมานะครับ เนี่ยบอสนะ บอสก็เป็นบอสกระต่ายนะครับมีปืนหลายปืนเลยนะครับ ก็ตามนี้นะ เลือดผมลง2คนนะครับเลือดก็เลยเป็น11 ล้านนะครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับลงคนเดียวมันเลือดเท่าไหร่นะโอเคครับก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันหน้าล็อบบี้ครับผม โอเคก็เป็นไงกันบ้างนะครับ สำหรับการลงโหมด อีสเตอร์นี่เองนะครับ ก็ฟาร์มมาหลายตายนะผมอยู่ขั้นที่15นะครับ ก็ทุกคนอยู่ขั้นที่อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิปแจก Engineer นะครับก็ เราอยู่กันใช่ไหมนะครับก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ บายครับ
กายวาจาเจตังอหังวันทา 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 นาพยานาคินี